ครับ อ่าธนาพัฒน์ฟาร์มก็มีมาฝากพี่น้องอยู่สี่หาตัวเลยเลือกเลือกครับเด้อครับอ่าพี่น้องมักตัวใดก็ฝากพิจารณาในเด้อครับเด้อครับผมอ่าพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาครับกับเบอร์ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า หก สาม เก้า หก ศูนย์เบอร์เก้านี่แหละครับพี่น้องครับอ่าบ้านก็อยู่บ้านบ่อหวายตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ อ่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องอ่าพี่น้องท่านใดมีควายควายเถิกอ่าควายผูไอ้ควายเอายังไงว่าที่ที่ยังบ่พัฒนาครับไอ้
ครับผม
ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกับธนาพัฒน์ฟาร์มได้เด้อครับเด้ออ่าส่วนที่อ่าเปลี่ยนตืมหรือเปลี่ยนกันเลยจังใดนั่นก็โทรมาสอบถามก่อนพี่น้องครับ
อี พี ที่แปดสิบหกครับธนาพัฒน์ฟาร์ม สำหรับท่านใดที่ตามหาควายไปเลี้ยงครับโครงสร้างสูงใหญ่หนาอ่างลึก เอาสวัสดีครับน้องครับ
ครับไอ้สวัสดีครับครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แปดสิบหกเลยพี่น้องเด้อ อี พี ที่แปดสิบหกแล้วครับ อ่าครับอ่ามื้อนี้ผมก็มีมาฝากพี่น้องอยู่บ่หลายรายการเด้อครับอ่าก็สิเป็นแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องครับผมครับเอาอ้ายมาเข้าเรื่องแล้วครับอ้าย
ครับผม
ครับผมแม่นบ่ไอ้บ่หลายอย่างหางพี่น้องครับอันอันนี้เป็นโคมเลยพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นโคมแม่ลูกครับพี่น้องครับผม ครับอันอันลูกพี่น้องเห็นนี่เป็นลูกของอันปังแปดริ้วครับพี่น้อง
อืมนี่ครับ
ครับอ่าอ้ายอันนี้อันนี้พอจะมีจุดเด่นคืออายุแค่สิบเอ็ดเดือนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วครับพี่น้อง
ครับผมอืมนี่ครับ
แมน ครับอ่าอายุสิบเอ็ดเดือนสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้องครับอันนี้มีใบหลอดมีใบเอกสารครบเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับ อันนี้คือลูกเขาพี่น้อง
นี่หน้าตา
ครับอันนี้เป็นลูกปังแปดริ้วครับเอกสารครบอายุสิบเอ็ดเดือนพี่น้อง
แข้งขา ใหญ่ดี
ครับ
นี่ครับ
อันนี้ลำโตไอ้ในเรื่องลำโตความยาวพี่น้องแล้วก็สูงพี่น้องสูงใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
นี่ครับเมืองโค้งสร้างโดยรวม
แม่ครับโครงสร้างใหญ่พี่น้อง
แข้งขาเกือบเรียบดี
โอ้ยเกือบรีบไอ้ดีแห้งไอ้ ครับเป็นตาเฮ็ดไอ้เอาไอ้เฮ็ดพอพันพอจับสัตว์เลยเลยพี่น้อง
ครับผมนี่ครับหน้าตาเนาะ
ครับ หน้าตาพี่น้องพุ่นนะหน้าตาหน้าเขาเปิดดีพี่น้อง
นี่ครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้อง ครับตัวนี้อนาคตไกลได้พี่น้องเด้อพุ่นนะเบิ่งขาเบิ่งเล็บ
อันนี้ลูกไส้เพื่อน
แม่นอันนี้เป็นลูกชายพี่น้อง
แข้งขาเกือบเรียบดีใช้ได้อยู่
ครับ
อ้าวบานนี้แม่เพื่อนละครับบานนี้
อ่าไอ้มันเอามาเบิ่งแม่ไอ้บ่นี่
เบิ่งลูกไส้ละ เบิ่งหน้าตาแม่ครับบานนี้
ครับ อันนี้
ลำตัว
แม่เขาท้องเลยครับไอ้
แม่ท้องแล้ว
อ่าแม่ครับแม่ท้องเจ้ากล้องฟ้าพี่น้อง
ครับผม
ครับ
นี่ครับแม่บอกไง
อ่าแม่เขาสูงร้อยห้าสิบสองเลยพี่น้องเด้อ
ปาดนี่ครับ แม่สูงร้อยห้าสิบสอง
แม่ครับพี่น้อง
เนี่ยเบิ้งพวงหาง
ครับถ้าพี่น้องเอาเป็นโคมกับเป็นสื่อสองในสามเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
ครับอ่าแม่เขาเป็นสายอุทัยลอยครับไอ้
ครับผมนี่ครับเบิ้งถ่าย ถ่ายแม่กับถ่ายลูกครับ
แม่นครับแม่เป็นแม่สายอุทัยลอยไอ้ปัจจุบันเป็นทองที่สามครับ
ครับผม
แม่เขาพี่น้อง อ่าจุดเด่นแม่เขานี่จะได้เรื่องลำโตไอ้ลำโตความหนาอ่างใหญ่ครับ
เอาเดี๋ยวเบิ้งลำตัวอีกคักๆก่อนครับ
แมนลำบนลำตัวแม่ไอ้
นี่ครับ
ครับพี่น้อง
โอ้หนาอ่างเลิกครับ
หนาอ่างไงเกือบเรียบดีพี่น้อง
ร้อยห้าสิบสอง
แม่ร้อยห้าสิบสองพี่น้อง
นี่ครับเบิ้งความหนาความอ่าง ลำตัวดีแข้งขาเกือบเล็บใหญ่ดี
แมนลำโตเกือบเรียบดีแห้งพี่น้องโคมนี่บ่ผิดหวังพี่น้อง
เอาเปิดราคาไว้
อ่าพี่น้องอันนี้ก็ตามเนื้อผาแน่เลยพี่น้องเด้อครับ ก็เป็นควายงามเป็นเป็นเอาไงว่าเป็นราคาควายสองแสนกว่าสมัยตะกี้พี่น้อง
ครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นซื้อสองเลยสามพี่น้องครับใครพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับอัน ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับไอ้
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
แมนครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทให้พี่น้องต่อรองเลยนะครับเด้อ
เอาซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
แมนไอ้เบิ่งแมนอีกจักเทื่อเนี่ยอ่าพอมาจับลูกไปท้ายเนี่ย
อันนี้ลูกชายอันนี้แม่ครับใหญ่ ต่อยหาสิบสองครับ
ครับพี่น้องอันนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งแมนอีกคักๆพี่น้อง
โอ้ นี่ครับเบิ้งอีกคักๆเอาเดินมาหุ่นอีกสักหน่อยก็ได้นี่ครับ
แมน ครับอันนี้จุดเด่นเขาพี่น้องเลยความหนาใหญ่สูงพี่น้องเบิ่งเนี่ยถ่วมหัวได้พี่น้อง
นี่ครับ
ครับ
ลำตัวนะเนี่ย
ครับนะอาไงพี่น้องเกือบเรียบดีพี่น้องเอาไงว่าแม่นี่เป็นแม่ทรงลูกอีกตัวหนึ่งได้พี่น้องเด้อที่ทรงลูกดีพี่น้อง
นี่ครับ นะอ่างใหญ่
ครับเอาพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยครับเด้อกับเบอร์เก้าเลยพี่น้องศูนย์หกสี่ สี่ห้าหก สามเก้าหกศูนย์ครับพี่น้องครับเอาเอาตัวนี้เอาไว้สนิทนะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่ที่สองครับผม
ครับพี่น้องครับอันนี้แม่ที่สองนี่พี่น้องเด้อ ครับอ่าโดนโดนสิได้อ่าควายสายเราเก่ามากครับไอ้
ครับผม
ครับพี่น้องอันที่พี่น้องเห็นนี่เป็นลูกสาวเจ้าใหญ่หางหน้าได้พี่น้องเด้อ
อ่านี่ครับ
ครับอ่าลูกสาวเจ้าใหญ่หางหน้าเอกสารครบครับผม
ครับผม
อ่าแล้วกับปัจจุบันเพิ่นท้องเลยได้
อืมนี่ครับทองเรียบร้อยแล้ว
แมน
นี่ครับเบื้องพวกหางพวกไข่
อ่าอันนี้อายุสองปีสี่เดือนครับผม
นี่ครับ เป็นลูกของยายหางหน้า
อ่าแม่ครับเป็นลูกใหญ่หางหน้าพี่น้องอายุสองปีสี่เดือนครับอ่าปัจจุบันท้องเพชรลำโขงครับไอ้ครับอ่าสิเขาสองเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่าอันนี้ส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่ครับไอ้
ครับผมป้า
ครับประกันร้อยสี่สิบสามครับผม
เนื้อหนังดี
ครับเอกสารครบเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวอันพอเอาเอกสารพี่น้องบ้างเนี่ย
นี่ครับเอกสารใบเกิดใบ
อืม
อันนี้เพื่อนนะครับผมใบผสม
ครับพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อครับ เจ้าใหญ่หางหน้าพี่น้องเอกสารครบเลยพี่น้องเด้อครับสิเป็นใบแบบนี้ครับพี่น้อง
ในห้างนาอันนั้นใบเกิดเก่าเพื่อน
ครับใบเกิดเก่าพี่น้องครับแต่สองปีกว่าผ่านมาพี่น้อง
ครับผม
ครับตอนนี้เพิ่นทองเพชรลำโขงเลยพี่น้องเด้อ
ครับในท้องเป็นเพชรลำโขง
ครับเอกสารครบ แมนพี่น้อง ครับ
นะครับ
ส่วนสูงร้อยสี่สิบสี่พี่น้องพร้อมกับประกันพี่น้องร้อยสี่สิบสามพี่น้อง
ครับผม
ครับตัวนี้อนาคตไกลแห้งครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบื้องแล้วครับ ลำโตครับจุดเด่นครับในเรื่องความยาว
โอ้ ลำตัว แข้งขาเกือบเล็บพ่วงหางช่วงท้าย
แมนพ่วงหาง
หน้าตาดีเลย
นะครับหน้าตาหน้าเขาเปิดดีได้พี่น้องเด้อ
หน้าเขา
ครับ
นี่ครับมะพร้าวใหญ่
เอาง่ายๆว่ากระคัดพิเศษนะครับไอ้
เปิดดี ครับผม
<laughs> แมนพี่น้องได้แม่นี่แม่นี่ไปว่าผิดหวังนะพี่น้องเด้อเพราะควายมี มีเรามีกอชัดเจนดีพี่น้องครับตัวนี้
เนื้อหนังดีเนาะ อ้าวแม่นี่เปิดราคาไว้
ครับอ่าราคาได้พี่น้องเด้อราคาสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
อืมสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
แม่พี่น้องแม่ทองร้อยสี่สิบสี่ได้พี่น้องเด้อ
โครงสร้างดีสูงใหญ่
ครับมื้อนี้เอาไงว่าเอามาตั้งแบ่งพี่น้องให้พี่น้องเกษตรกรเอาไปเลี้ยง
เป็นแม่สาวท้องแรกอีก
ครับ แม่นเป็นแม่สาวทองแรกครับพี่น้อง
เหมาะเลย แม่สาวท้องแรก นะครับ โอ้แข้งขาล่ำโตดี
นะครับเริ่มโตเกือบเรียบดีพี่น้อง
นี่ครับ เนื้อหนังดี
เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับพี่น้อง
นี่ครับโอ้ ดีครับเหมาะเลย
แม่นพี่น้องนะอ้างไงพี่น้องครับผม
เอาตัวนี้ใครสนใจก็โทรมาด่วนๆครับผม
ครับอันนี้ตัวที่สองเลยพี่น้องเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่ที่สามครับผม
ครับพี่น้องอันนี้แม่ที่สามนะครับพี่น้องครับอ่าโดนโดนเสด็จมาเถื่อครับไอ้
ครับผม
ครับอ่าอันนี้เป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านครับพี่น้อง
หน้าตาดีเนาะ
แม่หน้าตาดีพี่น้องเอกสารครบเลยพี่น้องเด้อ
เบิ่งครับหน้าตา
ครับ เบิ่มพันล้านพี่น้อง
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน
แมน อ่าอายุสองปีหนึ่งเดือนครับ
ครับผม เป็นแม่สาว
แมนเป็นแม่สาวอายุสองปีหนึ่งเดือนพี่น้องอันนี้เขาเกิดจากแม่หงฟ้าเลยพี่น้องเด้อ
ครับแข้งขา
ครับ
เบื้องลำโต
อ่าเกิดจากแม่หงฟ้าอ่าแม่เขานั่นสูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับอ้าย
ครับผม
แมนแต่ว่าต้นโตเขานี่ตอนนี้อายุสองปีน้อยๆพี่น้องสูงร้อยสี่สิบเอ็ดได้พี่น้อง
เนื้อหนังดี
แมน
แต่ว่าหน้าตาดีแห้งเนาะโอ้
หน้าตาดีเนื้อหนังดีแล้วก็สูงพี่น้องร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับ เนื้อหนังเรียบโตดีเกือบเรียบดี
แมนเกือบเล็บดีพี่น้อง
นี่ครับหน้าตาเพิ่น
ครับ อันนี้อัตลักษณ์เขาที่ชัดเจนแห้งพี่น้องครับจุดเด่นเขาเคยคืออัตลักษณ์ชัดเจนพี่น้องครับตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้องหน้าเขาเปิดดีแห้งครับไอ้
ครับผม นี่ครับโอ้หน้าตาดีครับแม่นี่
หน้าตาดีครับผมพุ่นนะ
หน้าหวาน <laughs> นี่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นแม่สาวสามารถอนาคตเฮ็ดแม่บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมโตเบิ้งเนื้อหนัง อ้าวแม่นี่เปิดราคาไว้
อ่าแม่นี่ก็เอาง่ายๆว่าคัดพิเศษมาแบ่งพี่น้องคือเก่าครับพี่น้อง
ครับผม
ครับอันนี้เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกเบิ่มพี่น้องครับอายุสองปีหนึ่งเดือนสูงร้อยสี่สิบบวกเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับอ่าราคามื้อนี้ก็สามหมื่นแปดพันห้าร้อยครับไอ้
ครับผมสามหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่นเอาง่ายๆว่าบ่มีดอกครับพี่น้องนอกจากซียูฟาร์มผมเนี่ยที่มี
นะครับเนื้อหนังดีต้นโตดี
<laughs> ครับ ต้นโตดีพี่น้อง
แต่ว่าหน้าหวานดี
คนอยากตื่นเวทีเนี่ยได้พี่น้องเด้อคนไม่ค่อยอยากนิ่งปานใด
นี่ครับเห็นโมโมหลาย <laughs> นี่ครับเบื้องเรียบโตครับเนื้อหนังต้นโตเพิ่นโอ้
แม่นเลี่ยมโตเนื้อหนังดีแห้งพี่น้อง
นี่ครับ พ่วงหางดี หน้าตาดี
ครับ
เอาราคาต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
แม่นราคาต่อรองเลยคือเก่าล่ะครับพี่น้อง
เอาใครสนใจครับตัวนี้เป็นแม่ที่สามนะครับผม
เป็นแม่ที่สามเลยพี่น้องเด้อครับผม
หน้าตาเจ้วเลย โอ้เหมาะ นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เอาแม่ที่สี่ครับผม
ครับพี่น้องอันนี้แม่ที่สี่เลยพี่น้องเด้อครับอ่าอันนี้เป็นแม่สาวหน่อยครับไอ้อายุเจ็ดเดือนกว่าครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ครับอายุเจ็ดเดือนกว่าได้พี่น้องเด้อ ครับส่วนสูงก็ ประมาณร้อยยี่สิบห้าไอ้ผมก็ลืมวัด
ครับผม
ครับ
นี่ครับเบื้องโครงสร้างเพิ่น
อ่า แม่ครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่สาวหน่อยอนาคตไกลครับ
อืมนี่ครับนี่
ครับเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องเด้อ
นี่ครับเบื้องต้นโตเพิ่นเลี่ยมโตดี
แม่พี่น้องเลี้ยมโตดีแห้งพี่น้อง
พ่วงหางยาว โอ้แม่สาวน้อยอายุเจ็ดเดือน
แม่นเจ็ดเดือนกว่าครับไอ้
นี่ครับเลี่ยมโตเบื้องแข้งขา
เลี้ยมโตดีพี่น้อง
อืม หางเป็นผัวดี
แม่นหางเป็นผัวนะอ่างไงได้พี่น้องเด้อ
โอ้นิ่งดีเนาะ
กระดูกโครงสร้างดีครับ
เบื้องหน้าตาครับอันนี้
พี่น้องเบื้องหน้าตาหน้าเขาพี่น้องพุ่นนะ
แววแววดี
งามเลยพี่น้องพุ่นนะหน้าเขาเปิดดีพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำ
นี่ครับแม่สาวน้อย
ครับแม่สาวหน่อยเจ็ดเดือนกว่าพี่น้อง
แข้งขาใหญ่ตัวนี้โอ้
อู้อ้ายแข้งขาบ่ธรรมดาดิเอาง่ายๆว่าคัดพิเศษมากคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
เกือบเรียบดี นี่ครับ เอาแม่นี่เปิดราคาไว้
อ่าราคาแบ่งปันพี่น้องคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อยนี่ครับเบื้อง
แม่นครับผมไอออนไปเบิ่งทั้งหลังทั้งท้ายในเด้อ
เบื้องพ่วงหางเบื้องท้ายให้ครับครับ นี่ครับท้าย
พี่น้องงามตัวนี้อนาคตไกลพี่น้อง
เบื้องพ่วงหางช่วงท้ายครับ แม่สาว น้อย
แม่นครับแม่สาวหน่อยได้พี่น้องเด้อ
เงาหางใหญ่
ครับเงาหางใหญ่พี่น้องพุ่นนะ
พ่วงหางดีนี่ครับเลี่ยมโตต้นโตเพิ่น
ครับเอาพี่น้องสนใจก็โทรมาได้พี่น้องเด้อ
อายุแค่เจ็ดเดือน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เอาแม่ที่หาครับผม
ครับพี่น้องอันนี้แม่ที่หาได้พี่น้องครับอันนี้ก็เป็นแม่สาวหน่อยได้พี่น้องเด้อครับอ่าแม่สาวหน่อยอนาคตไกลพี่น้องครับผมอ่าแม่นี่นี่จะได้เรื่องความหนาครับอ้าย
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
หนาอ่างแล้วก็ยกดีได้พี่น้องเด้อ
เบื้องถ่ายครับเบื้องล่ำโต หนาตันดีครับแม่นี่
แม่ครับหนาตันดีพี่น้อง
เบื้องพ่วงหางเบื้องเงาหางเบื้องดาครับโอ้ยตันดี
ครับอ่าตัวนี้จุดเด่นเขาคือแม่เขาสูงร้อยห้าสิบกว่าเลยพี่น้องเด้อครับแม่อ่าแม่สูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้อง
นี่ครับ
ครับตอนนี้ก็อายุเอ่อสิเขาเจ็ดเดือนคือหมู่แล้วพี่น้อง
ประมาณหกเจ็ดเดือนขึ้นเนาะ
แม่นหกเจ็ดเดือนพี่น้องกำลัง
เขาเบื้องหน้าตา
อ่าว่า เขาว่ายานมจักหน่อยพี่น้อง
ครับนี่
ครับอันนี้ในเรื่องความหนาไอ้หนาอ่างใหญ่พี่น้องแข้งขาใหญ่ได้พี่น้องเด้อ
เอาเปิดราคาไว้
ครับอ่าตัวนี้ก็ราคาใกล้เคียงแล้วครับพี่น้องอันนี้สองหมื่นห้าพันบาทครับผม
สองหมื่นห้าพันบาท
แม่นพี่น้อง
เป็นแม่สาว
ไก่พี่น้องต่อรองไหนคือเก่าพี่น้อง
เบื้องหน้าตาเบื้องเขาเพิ่น
พนะพี่น้องเบื้องหน้าตาเบื้องเขาพี่น้อง ครับเขาเปิดดีอัตลักษณ์ชัดเจนหัวโหนกดีพี่น้อง แต่คนอยากบ่ค่อยนิ่งบ่ได้คนอยากบืนไปหาหมู่
หมูเด็กหน่อยน้ำกันนะครับผมนี่ อ้าวสองหมื่นห้าพันนะครับผม
แม่พี่น้องสองหมื่นห้าพันบาทพี่น้องต่อรองไหนคือเก่าได้พี่น้องเด้อ
นี่ครับต้นโตเนื้อหนังดี
ครับผม
เป็นแม่สาวหน่อย
เอา ครับพี่น้องสนใจก็โทรมาได้ครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับ อ่าธนาพัฒน์ฟาร์มก็มีมาฝากพี่น้องอยู่สี่ห้าตัวเลยเลือกอีเลือกครับเด้อครับอ่าพี่น้องมักตัวใดก็ฝากพิจารณาในเด้อครับเด้อครับผมอ่าพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาครับกับเบอร์ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า หก สาม เก้า หก ศูนย์เบอร์เก้านี่แหละครับพี่น้องครับอ่าบ้านก็อยู่บ้านบ่อหวายตำบลกระโสบอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ อ่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องอ่าพี่น้องท่านใดมีควายควายเถิกอ่าควายผูไอ้ควายเอายังไงว่าที่ที่ยังบ่พัฒนาครับไอ้
ครับผม
ก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนกับธนาพัฒน์ฟาร์มได้เด้อครับเด้ออ่าส่วนที่อ่าเปลี่ยนตืมหรือเปลี่ยนกันเลยจังใดนั่นก็โทรมาสอบถามก่อนพี่น้องครับเอามื้อนี้ธนาพัฒน์ฟาร์มก็มีฝากสนิทเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเลยครับผมอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ